วันนี้ Free Fire ใจดี ดีนำภารกิจใหม่มาเพื่อได้ให้ทุกคนนั้นทำโคตรดี ซึ่งล็อกอิน1วันก็ได้ศัตรูแล้วอ่ะ คือโคตรตึง เกมอะไรเอาขนาดนี้ครับเกม โอ้โหจัสตินบีเบอร์ก็มาครับเนี่ย ทั้งหมดล็อกอิน1วันเข้าเกมเล่นฟรีตัวละคร อย่างดีเลยไฮไลท์กิจกรรม แจกอย่างหนักเลยนะครับ มี แจกทุกตัวครบหมดเลยโอไรออนก็มา7วันใช่ไหม เดี๋ยวโคโน่ก็มาพี่โคโน่ก็มาทุกคนเลยดาชาก็มาอะไรก็มา โหมากันหมดเลย ยิ่งสนุกไปใหญ่นะครับอันดับแรกก็เราก็จะต้อง เปลี่ยนเป็น โอไลออนเนี่ยนะ skill กดใช้อย่างเยอะ ก็ดี ไม่ใช้ skill โอไลออนนะ yes โมเดี๋ยวต้องเลือกตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งก่อน พาโลมาไม่เอาไม่เอาฟอร์สแอนดูไม่เอา ทั้งหมดที่มีประมาณนี้เลยทีมเวิร์ก เดี๋ยวนะ ยังเดี๋ยว เขายังเอาไม่ครบยังเอาไม่ครบนี่ ข้อมูลมีแต่โมโค จะต้องงั้นเอาทั้งหมดเลย โอ้ เดี๋ยวปืนอะไรวะน่ะ โคตรดีเลยปืนเมื่อกี้
Link ลักษณะคนเก่ง
I've done this a thousand times.
นี่ไม่ได้กดมาแล้ว
In
ลิงลักษณะบานี่แบบ
virtual reality. I will not let madness consume me.
บา นี่ลิงเก่งจะ เอื้อเป่า
ยิงกันเลย
มันลิงเก่งกูเอ้ยเป่า
เกิดมาจะยิงหัวคมๆ
เอ้ยเป่าลิงลักษณะ
ถ้าตายไม่ชุบนะถ้าซ้อมยิงอ่ะโอ้
โอ้โหไอ้เหี้ยกูเล่น
เสียงเหมือนเสียงเมื่อกี้เหมือนว่าผมเลย
ไปตรงนั้น
ถ้าเขาจะยิงที่อะไร เฮ้ยเปิดมาเปิดก่อนได้ปูด เฮ้ยล้มทั้งสอง
ช่วยด้วย
ล้มสองเจ๋ง ล้มทั้งสอง
หนึ่ง
โคตรฮา
ขอบคุณนะ
First blood.
ยิงแบบคนยิงแบบอะไรแล้ว
ช่วยด้วย
อืม
ช่วยด้วย
ไอ้เหี้ย โคตรตายเลย อยู่กันสองคน ได้ยามาสาม
Double kill.
จับอยู่นั่นเลย แต่ว่าเฮ้ยมันไม่ชอบกันเหรอ
Double kill.
เฮ้ยชุดกันมาซื้อได้ไง
มันมีสูงสุด
ลงเก็บเครื่องบิน
I may not be a game master, <laughs> but I am a master of games.
ซื้อโลหิตอากาศ ยิงใส่แล้วก็ ได้ใส่มาอยู่น่าจะยิงคนได้ไม่หมด เอากับเขาด้วย มันนี่เพลนไม่มาเลย ทุกคนตายกันหมดยกเว้นผมสองคน เบอร์3กับเบอร์1ได้ไปที่ กำลังใช้ skill ได้หมดเลย ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง หมายถึงพวกเราล้มหนึ่ง ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ช่วยด้วย
ได้กูไม่ช่วย
ช่วยด้วยขอบคุณนะ ช่วยด้วย
First blood.
โอ้ไม่รอดแล้วพวกเรา คนสุดท้ายด้วยสินะ
Triple kill.
โอ้ หนึ่งรอบนี้ใครชนะวะ รอบนี้ซื้อปืน ยิงไกลมาเล่นเลย เอากับเขาด้วย ตรงนี้จะวิ่งไปทางอื่นนะครับท่านผู้ชม ต้องวิ่งไปเขาฝั่งนู้น ไม่บอกใครแต่จะมีคนตามอีก เสียง เดี๋ยวนะชื่อแจ็คแต่เป็นผู้หญิงอันนี้ เก๋ มารับของฟรีกันตรงนี้ดีกว่า โอ้เย่โอ้เย่ฮูเย่ฮูเย่ ฮูเย่
First blood.
ได้ปืนแล้วได้ปืนฟรีด้วย
Double kill.
ไปตรงนั้น
เออเออเออ
<laughs>
เรียบร้อยไม่รอดไม่รอด ล้มศพบอกได้ บอกเพื่อนแหละ
I can take you all by myself.
มารอบนี้ เรา
I need nobody.
คือผมพลาดกับ
Let's go again.
ไอ้ขี้อันนี้นั่นมาก็เลยต้องมาแก้แค้น รอบนี้แหละจะแก้แค้นมันให้ไอ้มีบาปสะสม ตอนนี้ผมซื้อเดี๋ยวนั้นมีใครซื้อปืนเหมือนผมเลย แต่รอบนี้จะยืน AFK ผมนะไม่
พบศัตรูแล้ว
พบพ่อมึงเหรออยู่ไม่ไกลเลยเนี่ยศัตรู คืออันดับแรกผมก็จะรออยู่ตรงนี้นะอันดับแรกก็จะรอดักยิงคนแหละ เฮ้ยเบอร์4ค้างเหรอ ตอนไหนต้องชอบ เรียบร้อยล้มหนึ่งครับล้มหนึ่ง ล้มหนึ่งดังล้มหนึ่งใจตายแค่นั้น
First blood.
คือโอไลออนอาฆาตดูดเลือด ยังไง ยังไง
Double kill.
เดี๋ยวนะ เกือบเกือบเกือบ เกือบไม่รอดเนี่ย อย่าเกือบ
Double kill.
โอ้ย มึง ผมจัดการรอบนี้มาอยู่ เพื่อนแน่ใจนะว่านายจะโดนยิงง่ายๆ ก็โดนโอ้โห
Double kill.
โอ้ยยังหลอน ขนาดได้เงินมาเยอะป่านนี้แล้ว รอบนี้
I can take you all by myself.
ผมไม่ พลาดแน่
I need nobody.
อัพเกรด
Let's go again.
อัพ นั่น อัพต้องซื้อ skill สำรองก่อนไม่งั้นเดี๋ยวโอไลออนอาฆาตผม รอบนี้แหละผมโกรธจริงเลย อย่ามาเหยียบหัวผม ส่วนใหญ่เล่นไม่ค่อยเก่งมากกว่า เลยไม่มีใครอยากเล่นด้วย แต่ เพื่อนก็อาจจะมีคนมาเล่นอยากเล่นด้วย เฮ้ย มึงยิงเพื่อนกู แกทำร้ายเพื่อนฉัน
First blood.
แกไม่รอดแน่ฉันอีสาน อีสานอีสานอีสานเนี่ย
Double kill.
อีสานแท้แพ้หาพ่อมึงเหรอพี่ แพ้ไปไหนไม่เป็นไร แต่เพื่อนเล่นไหมก็ไม่รู้ โอ้ ได้มา25มีคำขอขอบคุณเพื่อน เล็กเหรอได้ โอ้ยังไม่เคยได้ถาวรเลยปืนแต่ละปืน เล่นทุกวัน 4v4 ปืนก็จะได้ แต่เมื่อกี้ผมเห็นนะที่เราย่อปืนอะไร เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวยืดอย่างตึงอะปืนอย่างตึง ตอนนี้อยากได้ปืนมากเลย โอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อไหร่เวลจะถึง เมื่อไหร่เวลจะถึง20 30มันจะได้200เพชรโอ้ เอาแล้วเอาแล้วทุกคนไม่เทียบจะไม่ได้ แต่อันนี้เวล70เสื้อจะได้เสื้อแจ็คเก็ต up level up รถหรือว่าเรียกว่า99รถอะไรนั่นน่ะโคตรเท่ 50จะได้สเก็ตบอร์ด เดี๋ยวนะปืนกลหรือลูกซอง damage ด้วยปืนกลหรือลูกซองจะได้500 damage ด้วยปืนกลหรือลูกซองโอ้ ปืนกลลูกซองมา ภารกิจวันนี้แหละคือภารกิจที่อยากทำมากที่สุด ไปดูกันจะต้องเล่นเกมให้ชนะอันแรกแล้วก็จะเข้ามา ที่โซนเหมือนเดิม โอ้ นานหน่อย หลังจากนั้นก็จะเลือกปืนให้ครบ ปืนที่เลือกก็น่าจะเป็นปืนนี่แหละ โอ้ยมันจะเล่นได้ไหมเนี่ย ซื้อปืนเสร็จก็ปืนต่อไปก็น่าจะ ปืนไหนอะ ปืนเนี่ยแต่ก่อนผมไม่ค่อยชอบใช้เลย มันมา ไม่ได้ ข้อดีของเซิร์ฟนี้คือทุกคนเวลายิงคนตายแล้วซ้ำศพมันจะไม่เป็นไร แต่เพื่อคนดีห้ามเขาไม่มีขาดการซ้ำศพเป็นเด็ดขาด ซ้ำศพถือว่าผิดปีฝ่ายเป็นมาตั้งแต่สมัยโบราณ เข้าหัวอยู่เพื่อนทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนในยิงคนผิดตาย ตายโคตรง่าย โอ้กระโดดเพื่อจะกระโดดเพื่อกระสุนหมด หมดแล้วกระสุนเอาตายซะงั้น นี่เราจัดการปืนกลหรือปืนลูกซอง แล้ว กันทักศพ ขอบตัดสินรอบนี้ เดี๋ยวขอออกกันนะ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดออกแล้วภารกิจจะเป็นยังไงบ้าง ไม่เพิ่มนะ ไม่เพิ่ม ไม่เพิ่ม อ๋อ แสดงว่าต้องอยู่ในโหมดอะไรนะ มารอบนี้จะพามาเข้าตึงเลย เปลี่ยนจากตรงฟรีสไตล์เป็นการ์ดไม่ใช่เหรอ ฟังเสียงครั้งนี้มาพาไป พูดดีกว่า พูดไม่ทันละ อันนี้แหละ นึกตลอดเลยว่ามันต้องมาตรงนี้แหละ
I've done this.